ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ไม่ได้หายไปไหนนะคะ มัวแต่แบบว่าช้อปปิ้งคริสต์มาสช้อปปิ้งโน่นนี่นั่นนะคะ แล้วก็โอ้ยเสียงเพลงเพราะจังอะไรยังไงโรซี่คะ เบลมาอีเนอร์อีตันหยงนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวมาให้ดูต้นคริสต์มาสนะคะ ถุงเท้ามาละ นี่ค่ะ ก็ดูแล้วดูอีกเนาะ กวางน้อยของฉันสวยไหมตัวนี้ทำจากเปลือกหอยนะคะวิกกี้หนีดูตรงนู้นทำจากใบไม้ นี่ค่ะก็ กล่องใหญ่นั้นน่าสนจัง หนีลูกออกมาหมามีจะถ่ายนี่วิกกี้หนี นี่ค่ะกล่องใหญ่นี่อีก เคค่ะ
It looks soft,
เคค่ะ เลิฟยูกายสามีกลับมาแล้วนี่ยังไม่เสร็จเลยเห็นไหมก็ต้องมีของอีก
Like on the fireplace.
yes นี่ค่ะ stocking นะคะ สวยๆ อันนี้ของเด็กๆ อันนี้ของ daddy อันนี้ของหมัมมี่นะคะ 3 อัน